ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมครับก็ได้อยู่ในเกม Imscared นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวอินดี้สยองขวัญนะครับ ก็ Indie Horror นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าความหมายนิยามของมันมันคืออะไรนะครับ แต่ว่า คือดูจาก screenshot ของมันแล้วเป็นภาพแบบ ยังไงอะเป็นพิกเซล เป็นเหลี่ยมๆครับ ถ้าใครเคยเล่น McPixel นะฮะ ก็จะเป็นเกมภาพอย่างนั้นนะครับ โอเค เพื่อการเสียเวลานะครับ forgive me นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ใน ตัวเกมเรียบร้อยแล้วครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยมๆเล็กๆนะฮะ พื้นไม้ปาเก้สวยหรูนะครับ ก็ใครสนใจที่จะอยู่ห้องนี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาค่าเช่าต่อเดือนไม่แพงนะครับ โอเค ไป ประตูเปิดไม่ได้ หา ต้องหาของ อึ๊บ อืม ไม่ได้ อ่า มีของใต้โต๊ะ เก็บมา ไป เปิด ต้องเปิดนี้ก่อน ผมเชื่องั้น ไอ้ ยายยายยาย เย้ยเย้ยอะไรเนี่ย รอยเลือด มา ไป อี อ้าว ไม่ได้
Their tongue is Dovahkiin,
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Dragonborn.
ฟัดรถด้าฟัดไอ้เชี่ยไม่ไม่ไปนะครับ โอเค อ่ะ นี่ไงเจอทางออกพอดี อ๋อ นี่บันไดกระโดด วิ่งแล้วกระโดด วิ่งแล้วกระโดด อ้าว ตาย อ๋อ ยังไม่ตาย อ๋อ ปีน ปีน ไม่ได้ เปิดประตู ไม่เปิดนะครับ ตัวไม่เปิดนะครับ อ่า เปิดได้แล้ว อ๋อ ก็มี มีอะไรดูไหม มีสื่อดู หนังสือ หนังสือรุ่น หนังสือหายไปไหน อุ้ยหนังสือ อุ้ยเล่มนี้เล่มเบลเลอร์เบย อ่ะ มีของ เอาเข้าไงวะ ปึ๊บ น่าได้แล้ว หุ้ย อุ้ย อุ้ย มีอะไรด้วยอ่ะ จึ๊บ อ้าว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวจ้องนานครับ ผมกลัว เอ้า มี ยื่นมือได้ปะอุ้ย เราจะไม่มองมัน ยื่น ปุ๊บ อุ้ย อืม แล้วว่าออกจากห้องนี้ดีกว่าครับ ไปไขประตูอื่นนะฮะ ล็อกนะครับ นี่ก็ล็อก ประตูล็อกนะครับ อ่าได้แล้วอ้าวเป็นกรงครับครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรวะอุ้ยยังอยู่อุ้ยไม่กูไม่อยู่มึงอยู่กูไม่อยู่ มึงอยู่กูไม่อยู่กูเข้ามานี่ มีอะไรไหมมีอะไรไหมอุ้ยวิ่งตามมาวะอุ้ยเฮ้ยเอ้ย อุ้ยหนังสือรุ่นตู้หนังสือ อุ้ยจุงเบยวิ่งวิ่งอุ้ยอะไรเนี่ยเปิดดูเปิดแม่งตามมาวะเฮ้ยเอ้ย โอ้ย จะติดจะติดจะติดเอ้ย มันตามวะไม่ตาม กูกลัวอะไรเนี่ย นี่โกงโถออกไม่ได้หรอก อ๋อไม่มี ไม่มีเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ รูปภาพ ดาวินชีโค้ดโมนาลิซา เออ บูชาก่อนโอ้ ทำอะไรไม่ได้เลยไปประตูสุดท้าย อ่าประตูดาวินชีนะฮะเฮ้ย อ้าย ตลกละ เอ้าดาวินชีกูเลอะใครทำเนี่ยทำกาแฟหกปะเนี่ย กูอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้นะครับมันอยู่ไม่ได้นะฮะ เปิดเปิดไม่ได้ เปิดมันเปิดไม่ได้กูก็อยู่ไม่ได้ห้องนี้ห้องนี้เข้ามาแล้ว ห้องนี้เข้ามาแล้วห้องนี้โอเค เอ้า เดี๋ยวออกแล้วเนี่ยความรู้สึกนี้ นั่นไงกูว่าแล้วออกไม่ได้ ไอ้เหี้ยปล่อยกู ไปไป อ่ะของ โอเคหยิบไป โอ้ย หลังจากที่ วิ่งชน ไอ้ หน้าขาวๆที่ลอยมาเมื่อกี้ในท้องกบของ จิระยะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ก็มันก็หลุดออกจากเกมอ่ะแล้วมันก็เด้งเข้ามาหน้านี้เฉยเลย ไม่รู้มัน เกมนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย มึงเกมชีวิตจริงปะเนี่ย เดี๋ยวสองฝั่งขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี โอเคมึงหลอกกูโอ้ยชื่อมึงมาอุ้ยเสียงมาผมจำเสียงนี้ได้โดนเมื่อกี้ ลูกศรลูกศรอะไรบอกไปอุ้ยไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดอย่าหยุดวิ่งอย่าเพิ่งหยุดวิ่งแป๊บนึง วิ่งมาก่อนลูกศรไปไหนทางนี้ อุ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ยมีลูกศรบอกอุ้ยอะไรอ๋อนี่ไง ประตูเอ้าไอ้เชี่ยประตูล็อก กุญแจ กุญแจเฮ้ยเสียงกูล็อก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ว่าเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างกับกลไกเนี่ย เฮ้ย เสียงมันดังมันใกล้เข้ามามันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามามันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเอ้ย อุ้ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นเหมือนผมไหมอุ้ยเสียงมาแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่า อย่า โอ้ย โอ้ย เยอะ อุ้ยเสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอมาแล้วยังไม่พอเฮ้ย เก่งยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งกูไม่อยู่ กูไม่อยู่ไฟมึงแล้วโอ้ยกูขอขอไปไหนไปไหนประตูประตูประตูอยู่นี่ตรงนี้มานี่ โอ้ยโอ้ยโอเคโอ้โอ้ โอ้ย เอาตรงครับผมไม่เคยเล่นเกม สยองขวัญมาถึงขนาดนี้เลยครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีรอยอะไรด้วย โอ้โห อุ้ยอุ้ยไอ้เร็วอุ้ย อะไรวะ เอ้าปิดอ๋อเปิดได้อยู่เข้าหนีไม่หนีไม่ได้ มึง อะไรวะอุ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อุ้ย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  ไฟ เราไปไฟมัน มันไปไหนมึงไปไหนมึงมานี่ มึงไปไหน มึงอยู่ไหน อยู่ไหนกูกูล้อเล่นกูไม่ท้าทาย กูไม่ท้าทายขนาดนั้น วิ่งตามทางไปเฮ้ยเจอประตูอ้าว อะไรอ้าว เอ้าเมื่อกี้ไม่มี ของกูปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อ้าว มีของ อ่าโอเคอุ้ย Everyday suffering ตื้อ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 กูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไปโอ้ย โอ้ย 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 กลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว เรากลับมาแล้ว ข้างหลัง อุ้ย ทำมืดจังวะ เดินอย่างไกล กูกลับที่เดิมดีกว่า อ้าว ไหนเราข้างๆอ๋อมันติดข้าง อ่าอุ้ยอีเดี๋ยวตก เย็นมันมีอะไรไหม สำรวจ ไม่มี อะไรไหมทางนี้มีอะไรไหม อ๋อมีประตูฮะโอเคเปิดดู โอเคเอ้า โมลิซ่า เช็ดเรียบร้อยเหรอ ไม่เอาครับไม่กลับครับ บอกตรงครับว่ากลัวครับ เห็นภาพนี้ผมกลัวนะครับ ประตูล็อกครับ ล็อกครับ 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 ล็อกทุกอันมันเนี่ยมึง ติดติดป้ายหน้าประตูหน่อยว่าเออล็อก โอเค ถึงเวลา ปิกบ้านเรานะฮะ มาแล้วอุ้ยอุ้ยอะไรแบบอ๋อภาพเฉย อ่าปิกว่าสีมันแปลกๆสีมันเปลี่ยนว่ะ อ่า <coughs> จบสักทีนะครับ โอ้ก็จะผ่าน สรุปตัวเกมนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอาจจะมีเสียงวิ่งอยู่ผมจะวิ่งไปไกลนะครับ โอเคนะฮะก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับบ๊ายบาย โชคดีนะครับ